หลังจาก กินข้าวเที่ยงใน FC อู้ ไม่อยากจะเชื่อว่ารถเยอะมากเลย เดี๋ยวขอนับรถก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15 คัน 20 คัน นะครับ โอ้โห งานนี้แทบไม่มีที่จอดรถในร่มไม้ นะ พูดเดี๋ยวไม่จบนะ แทบจะไม่มีที่จอดรถในร่มไม้ นะร่มไม้นี่ถูกจองไปหมดแล้ว นะครับ ตอนนี้ถ้าจะจอดก็คงจะต้องจอด ในที่โล่งนะ ในร่มไม้ข่อยจองไว้หมดแล้ว ดูนะสถานที่อู้ทีมช่างทำอะไรล่ะนะ โอ้โห ทีมช่างของเราลุยงานนะพี่น้อง นี่มันเครื่องดื่มชูกำลังนะพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเนาะมาให้นี่เนาะ
ไม่รู้เลย
โอ้โหมีผู้สนับสนุน นะครับ คนเยอะมากเลยวันนี้ ดูนั่นหลังไหลมาเรื่อยๆนั่นๆๆมาจอดเรื่อยๆได้นั่นนะ อู้โน่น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 ไหลมาเรื่อยๆนะ โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคนมากันเยอะมากเลย นะครับ เมื่อวานผมสอบถามข้อมูลเบื้องต้นเชิงลึกนะ ส่วนใหญ่นะไปเที่ยวคำชะโนดแล้วก็เลยมาที่นี่ต่อ นะครับแสดงว่าระยะทางอยู่ใกล้กันนะครับ ไม่แน่อนาคตนะครับเราอาจจะทำมอเตอร์เวย์เนาะ จากคำชะโนดแบบขึ้นทางด่วนมาลงตรงนี้เลยเป็นไปได้นะ ถ้าเกิดทำนี่โอ้ลดระยะทางแบบจากที่ต้องขับมาครึ่งชั่วโมงอาจจะ10 นาที ฮะเจ้าคือสายหัวกันแบบนี้ เป็นจะไหนฮะ
ไม่มัน
ตื่นได้แล้ว
ไกลมันไม่ไกลหรอกแต่ว่า
ประมาณกี่กิโลจากคำชะโนดมานี่
52
52ถ้าเราทำทางด่วนอาจจะเหลือแค่20
ก็น่าจะใช้งบประมาณสัก10,000 ล้าน
หมื่นล้านเลยเหรอเอาไว้ก่อนทั้งนั้น
ตื่นได้แล้วครับตื่นได้
ตื่นนะถือลอตเตอรี่จักงวดนะ
ไม่อนาคตอะไรก็ไม่แน่นอนเป็นไปได้หมด
ฮะ
งวดให้พอวะ
งวดเดียวก็ยังไม่ถืออยู่
อนาคตเป็นไปได้หมดอะไรก็ไม่แน่นอน
เลขท้ายสองตัวก็ยังบ่เสียบ
ในอีกประมาณ 200-300 ปีข้างหน้า
นู่นแหละรุ่นล้านเลนล้น
ตรงนี้อาจจะเป็นเมืองกรุง เนาะเป็นไปได้นะ 200-300 ปีข้างหน้าแถวนี้อาจจะเป็นกรุงเทพ2ก็ได้นะ ในอนาคตอู้นักท่องเที่ยวยังมาน่ะไหลมาไม่หยุดเลยนะอู้ นะพกอะไรมาด้วยแล้วนะ อู้มีถังแก๊สมาด้วยนะพี่น้อง
เขาไปตลาดแล้วเขา
นะนักท่องเที่ยวมาเรื่อยๆนะ
ผ่านก็ต้องแวะนะครับ
สังเกตดูใต้ร่มไม้ตามแคร่ต่างๆนะเต็มไปด้วยคนที่นั่งนะ FC ที่นั่งเริ่มเต็มนะตอนนี้ใครมาทีหลังอาจจะได้นั่ง นั่งท้ายๆนะใครมาหน้าก็มาก่อนก็ได้นั่งหน้าเนาะ
ถือว่าเป็นร่มเงาเนาะต้นไม้แต่ละที่เนี่ย
ครับผม นะในอนาคตอาจจะมีม้าหินอ่อนประจำตามจุดร่มไม้ต่างๆเป็นไปได้นะพี่น้อง ตอนนี้คือเรามีแค่นี้ไปก่อน นะในอนาคตอาจจะมีสะพานมิตรภาพ นะตรงนี้นะครับเชื่อมสายใยระหว่างโรงครัวกับลานองค์ปู่ นะครับเป็นไปได้นะ ในอีกประมาณ 27,956 ปีข้างหน้าอาจจะมีทางด่วนนะจาก นะครับคำชะโนดมาที่นี่ก็เป็นได้นะ FC ท่าน หรือไม่ก็รอให้ผมถูกรางวัลที่หนึ่งสัก88ตลบนะ ก็อาจสิ ทำทางด่วนได้ นะ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคลิปนี้พวกเจ้าจะดูจนจบนะขอบคุณหลายๆนะครับผม
ไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมนี่
ไม่ได้เลยแล้วคลิปนี้ <laughs> เอาแจ้วพี่น้องค่อยมาฮอดแล้วโอ้ยเสียดายเมื่อกี้นี่ว่าจะไปช่วยเขาผสมปูนเนาะไปช่วยเกลี่ยปูนนะมาถึงก็เสร็จเสียแล้วนะ FC คือเสียใจมากเลยที่ไม่ได้ช่วยนะ ครับผมก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แหละครับผมสวัสดีครับ